มันต้องใช้เลยไม่ได้ใช้อะไรเลยอ่ะจิ๊บเจี๊ยบไม่ได้ใช้
จบที่ Black Cat อย่างเดียวเขาบอก Black Cat ตัวเดียวจบจบจริงไหมคะ
ใช่ จริง
จบจริง
<laughs> จบจริงเนี่ย
<laughs> จบจริงอ่าปีนี้ ปีนี้นี่เป็นปีแรกที่พี่นรินทร์อยู่กับปุ๋ย Black Cat แบบทั้งฤดูกาล
ใช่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 ไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ย
ทั้งฤดูกาลเลย
ครับ
ปีที่แล้วนู้นก่อนมาเจอ Black Cat
แต่ใบอ่ะมันใหญ่แน่ใบใหญ่ดี
ใบใหญ่
นะ
นะคะ แล้วก็ปีที่แล้วนู้นที่ยังไม่ได้เจอ Black Cat กันเนี่ยค่ะ สภาพสวนในขณะที่มีผลผลิตใกล้เก็บแบบเนี้ยสวนเราเป็นแบบไหน
ใบก็มันไม่หนาแบบนี้อะมีแต่คนเขาว่ามันฟื้นดีเนี่ยเรียนทำไงเขาว่า
มีคนถามแล้วเหรอ
ถามถาม
ฮะพี่นรินทร์บอกไหม
บอกบอกเขา
บอก บอกก็ว่ายังไงอะ
บอกเขาว่าใช่เนี่ยแบ็คแคทเนี่ย
ใช้ Black Cat ความแตกต่างสำหรับพี่นรินทร์เป็นยังไงบ้าง
มันก็ใช้ได้แหละดีเลยแหละ
แตกต่างอะไรบ้าง เอาเรื่องต้นก่อนเรื่อง
ลูกลูกลูก
เอาลูกก่อนนะ เอาลูก
ลูกมัน
ลูกเป็นยังไง
มันเบ่งกลมเลยเนี่ยทุกต้นเลยเนี่ย
อ่า ลูกเบ่งกลมเลย
นะ ครับ
ค่ะ ซึ่งทำมาทั้งหมดเคยได้ลูกแบบนี้บ่อยไหม
ไม่อะ มันจะออกยาวอันนี้มันออกกลม
เมื่อก่อนจะได้ทรงยาว
ใช่ใช่
นะคะ เดี๋ยวนี้ได้ทรงกลม น้ำดูเป็นสี่ภูห้าภูเนาะ
อ่า
ถ้าดูด้วยสายตาตอนนี้สี่ภูห้าภู
ใช่ใช่ มันมันเป็นเสมอเลยไง
ค่ะ แล้วต้นล่ะคะ พอได้ลูกทรงที่สวย เอาน้ำ น้ำเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าหนามละเอียดดี
น้ำละเอียด
วานก็มาดู
นะคะ น้ำละเอียด สี ผิวเป็นไง
ผิวสวย
ผิวสวย ผิวเขียว
ครับ
เขียวอือเลย <laughs> แล้วก็มองไปต้นปีนี้กับปีที่แล้วแตกต่างไหมคะ ระยะลูกแบบนี้กับต้นและใบทรงพุ่มอะไรเงี้ย
แตกต่างครับ
แตกต่างยังไงบ้างสำหรับพี่นรินทร์เลนปีที่แล้วนู้นเราไม่ได้เจอกัน เราก็เลยไม่รู้ว่าสวนพี่นรินทร์เป็นยังไง
ทรงมันดีไงทรงมันกลม
อ่ะฮะ
ทรงมันกลมเสมอ
ทรงกลมเสมอ ลูกเสมอ ติดลูกเป็นยังไงบ้างปี
โอ้ยติดเหมือนดอกเลย
ติดเหมือนดอก
อืมติดเต็ม
วันนั้นที่เรามาระยะดอกนะ
ใช่ใช่
ดอกเยอะพี่นรินทร์บอกว่าไม่เอาละไม่ไว้ <laughs> ไม่เคยไว้ ไม่เคยไว้ดกด้วย
เนี่ยไม่เคยไหว้หมากไม้งี้กันเนี่ยนี่ลองดูไง
นี่ลอง
ครับ
ลองแล้วประสบผลไหม
ผสมครับ อ่าปุ๋ยแบ็คแคทของเขาดีอยู่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ใช้อะไรปุ๋ยอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
แคนส่งแคลเซียมอะไรไม่ได้ใช้เลย
ค่ะ
ใช้แบ็คแคทตัวเดียวเลยปีเนี้ย
แบล็คแคทตัวเดียวเลย
อ่าลองดูเลยปีเนี้ย
ค่ะ แล้วก็ปีนี้ไว้ลูกมากกว่าทุกครั้งด้วย
มากมากไว้ต้นร้อยฝาเลยเนี่ย
เมื่อก่อนไว้ต้นหนึ่งเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณแปดสิบเจ็ดสิบเอง
อู้นี่ก็ขึ้นมาตั้ง หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ก็ลูก ลูกมันโตเสมอเนี่ย
อ่ะ ลูกโตลูกเสมอด้วย
อืม
ทรงทรงได้ไซส์หมด
ใช่ใช่ตรงได้ไส้
เรื่องของขั้วเป็นยังไง เรื่องของหนามดีแล้ว เรื่องทรงดีแล้ว เรื่องของขั้วยาวดีไหมคะ
ใช้ได้เนี่ย
ค่ะ ตอนนั้นต้องต้องใช้จิ๊บในการดึงขั้วดอกไหมคะ
มันต้องใช้เลยไม่ได้ใช้อะไรเลยอ่ะจิ๊บเจี๊ยบไม่ได้ใช้
จบที่ Black Cat อย่างเดียว เขาบอก Black Cat ตัวเดียวจบจบจริงไหมคะ
ใช่ จริง
จบจริง
<laughs> จบจริงเนี่ย
<laughs> จบจริง อ่า แค่นี้แหละที่อยากให้ทุกคนได้ลดความวุ่นวาย